ลิเดียโคนี่นอกจาก เล่นกอล์ฟแล้วตอนนี้ยัง ศึกษาเพิ่มนะครับ ไปลงคอร์ส ไปลงเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยา ขยันมากทั้งเล่นกอล์ฟด้วยต้อง อ่านหนังสือเรียนด้วยนะครับ เตรียมสอบ ก็บอกว่าการเรียนจิตวิทยาน่าจะมีประโยชน์กับการเล่นกอล์ฟของเธอด้วย <laughs> โอ้โห เกือบไปครับ โอ้ มี พลาดนิดหน่อยแต่ก็ ยังได้พาอยู่ดีครับลิเดีย แล้วก็เป็นโอกาสของจีโน่ เดี๋ยวไปดูของ ไปดูซาน่านูจิเน่นก่อนครับ เบอร์ดี้นะครับซาน่า หลุม 13
Tournament.
อาทยา จะใช้โอกาสนี้หรือเปล่ายิงเบอร์ดี้
It's moving. Okay, then I even try to. That's fine. You just move it back to where it was.
เห็นบอกว่าลูกขยับหรือเปล่าครับ
I just move it into bed. Next.
ก็บอกก็ขยับกลับไปที่เดิมครับ คือลมแรงนะครับทำให้ ลูกขยับ แล้วก็ถ้ายังไม่เล่นก็ต้องขยับกลับไม่ผิดอะไรครับ โอ้โหหลุดเหมือนกัน ยังใช้โอกาสไม่ได้ หัตถยาก็จับมือซ้ายต่ำเหมือนกันนะครับเวลาพัด